เฝ้าสาวเจ้าบางปะกงพางวยงงลงเกอเกอหาโอเวรกรรมจำพรากจากไปไกลตาในอุราระทมตรมไม่เจ้าทำเมินพี่มองโทเจ้ามองพี่เหมือน5,000กันเปื้อนงานก็เลือนลางไป ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนา เรือบท นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี
ฉันชื่อตุ่ย ฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่โตมาในครอบครัวไม่ใหญ่มาก มีพ่อกับแม่ที่เข้าใจ แต่มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างฉัน โดนจำกัดคำเรียกเฉพาะกลุ่มว่า เกย์เก้ง ตุ๊ด แต๋วกระเทย หรือสาวประเภทสอง แต่รู้อะไรไหม ช่างแม่งเถอะ จะเรียกอะไรก็เรียก ฉันไม่สนอยู่ละ ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่แม่ฉันนี่ จริงไหม แต่หนังเรื่องนี้ ให้คำจำกัดความฉันว่า กระเทย ซึ่งฉันก็เป็นกระเทยคนหนึ่ง ที่ไม่ได้สวย ถ้าจะให้คะแนนหนังหน้าตัวเองอะเหรอ เต็ม10ฉันคงให้9 <laughs> หมั่นไส้ฉันเหรอ ก็ไม่ต้องดู แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มองใครแค่รูปลักษณ์ภายนอก ก็ดูเถอะ ฉันเป็นนักศึกษาที่เรียนจบมาปีกว่าๆ แต่แม่งยังไม่มีงานทำเลย แต่ก็นะ ชีวิตก็งี้แหละ ใครจะไปรู้ล่ะ ก็ก่อนเรียนไม่ได้มีใครบอกนี่ ว่าจบมาแล้วแม่ง จะเดินหางานยากขนาดเนี้ย ในอดีตมีแต่คนบอกว่า เรียนให้จบสูงๆ จะได้มีงานทำดีๆ อีดอก ชีวิตจริงได้ไหม ไม่ แม่ง ถ้าไม่มีความสามารถที่เก่งเหี้ยๆ หรือไม่มีเส้นสายที่หนาเหี้ยๆ ก็เดินหางานไปเถอะค่ะ Welcome to real life ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตจริง ฮัลโหล ครับพ่อ ครับ สมัครแล้วครับ ครับผม ครับ ครับพ่อครับ ครับผม สวัสดีครับ โอ้ยยังไม่9 โมงเลย โอ้ย ขวาร้ายซ้ายดี ก็ต้องก้าวเท้าซ้ายสิ ปริญญาตรี สตาร์ท 15,000 อีดอก ชีวิตจริงส่วนใหญ่ ปริญญาตรี สตาร์ทแค่ 9,000 ทดลองงานอีก3 เดือน ถ้าโชคดีผ่านงานนะ รวมโอทีเดือนที่ 4 มึงได้ไม่เกิน 12,000 ไหนละ 15,000 แต่ฉันก็ฝันนะ ว่าฉันน่ะ จะได้ทำงานที่ดี เลี้ยงพ่อแม่ได้ ฉันว่าความฝันของฉัน คงเป็นความฝันขั้นพื้นฐานที่ธรรมดาของคนทั่วไป แต่ก็นะ ชีวิตแม่ง ทางแยกเยอะเหลือเกิน มันไม่ใช่แค่ทางตรงที่จะพาเราทุกคนไปสู่เป้าหมายหรอก สวัสดีครับ
ค่ะ
พอดีว่าผมจะมาสมัครงานนะครับ
ขอดูเอกสารหน่อยค่ะ
ได้ครับ นี่ครับ
ทางเราจะติดต่อกลับไปในวันสัมภาษณ์นะคะ หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีก
ได้ ขอบคุณมากครับพี่ ป้าคะ อุ้ย ป้าดูดวงไหมคะ
จะดูเรื่องอะไรล่ะ
พอดีว่าหนูอ่ะ ไปสมัครงานไว้หลายที่มากค่ะ แต่ว่าไม่มีที่ไหนอ่ะ ตอบกลับหนูมาเลย หนูก็เลยสงสัยว่า ชาตินี้เนี่ยค่ะ หนูจะได้งานหรือเปล่าคะ
เอามือมา
มือข้างไหนคะหมอ
ผู้หญิงมือซ้าย ผู้ชายมือขวา
แล้วถ้าเป็นกระเทยล่ะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ นี่ค่ะหมอ
ภายใน3 วัน 7 วันนี้
ค่ะ
เจ้าจะได้งานแน่นอน
จริงๆนะคะ หมอพูดจริงๆนะคะ หมอคะ มีอีกเรื่องนึงที่หนูสงสัยค่ะ
ว่ามา
แล้วเรื่องเนื้อคู่ของหนูล่ะคะหมอ
เนื้อคู่
หนุ่มข้างบ้าน หนุ่มข้างบ้านคนนั้นที่มีรอยสัก
จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ หมอคะ แล้วงานที่จะได้เนี่ยตำแหน่งอะไรคะ
เฮ้ยเทศกิจมา
เฮ้ยตุ้นลุกขึ้น
หมอ หมอ ทำไมมันเดินเนี้ยคะลูก แป๊บนึงนะคะ ไป ไปเลย ฉันโดนทำร้ายกับประโยคที่ว่า เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะคะ เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะครับ เดี๋ยวทางบริษัทจะประชุมและจะติดต่อกลับไป ประโยคนี้ ฉันฟังจน ฉันจำขึ้นใจละ ใครโทรมาอีกเนี่ย ฮัลโหล อ๋อใช่ครับผมใช่ครับ จริงๆเหรอครับพี่ ผมดีใจมากเลยครับ ครับพี่ พี่คะแค่นี้ก่อนนะคะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ จากบริษัท Orange House นะคะ ใช่คุณกฤษณชัยก่อสกูลหรือเปล่าคะ
อ๋อครับใช่ครับใช่ครับพูดอยู่ครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณได้งานเป็นผู้ช่วยกราฟิกค่ะ
จริงๆเหรอครับพี่
ค่ะ
โอ้ยผมดีใจมากเลยครับแล้วไม่ทราบว่าเงินเดือนเนี่ยจะได้เดือนเท่าไหร่อะครับ
8,500ค่ะ
8,500 8,500เงินเดือนแค่นี้ มันจะไปพอจ่ายได้ไงวะ ไหนจะค่ากิน ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟอ๋อครับครับฟังอยู่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วผมจะติดต่อกลับไปอีกทีนึง
ค่ะ ได้ค่ะ ตัดสินใจเร็วๆหน่อยนะคะ งานมันหายากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็มีหลายที่ หลายบริษัทที่โทรเข้ามา บอกให้ไปสัมภาษณ์งาน แต่ก็นะ ถ้ามันไม่โอเค ฉันก็ไม่ไป จะว่าฉันเลือกงานก็ได้นะ เพราะฉันคิดว่า ถ้าจะทำงานต้องเป็นงานที่ฉันโอเคกับมัน รักมัน อยากทำมันทุกวัน ดีกว่าไหม หรอ ครับพ่อ เนี่ยก็สมัครเดียวพอยังไม่ได้เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันพอแต่ก็สมัครโย ก็สมัครอยู่นี่แหละพอ มึงพอไม่เข้าใจมั้งเหรอ ไม่ใช่โลกอยู่เฉยๆอย่างเดียวที่อ่ะ ก็ตั้งใจงั้นแหละ เอาคนเราก็ต้องนอนไหมพอ พอไม่นอนเหรอ แต่คุณรู้อะไรไหม ฉันเป็นคนเชื่อเรื่องโชคลางมาก ไม่ว่าจะกี่วิธี ที่เขาบอกว่าแม่งเด็ด แม่งเจ๋ง ฉันลองมาหมดละ ไม่ว่าจะไหว้ต้นไม้ ไหว้พระ ไหว้ศาลพระภูมิ หรือแม้แต่กระทั่งการดูดวง ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าฉันทำไปทำไม ก็บอกแล้วไง ฉันเป็นคนคนหนึ่ง ที่เห็นเขาทำ ฉันก็ทำบ้างไม่เห็นแปลก แต่ถามว่าได้ไหม <laughs> ถ้ามันได้ผล ฉันคงไม่ตกงานอยู่อย่างนี้ นี่แหละค่ะชีวิตฉัน สุดท้ายแล้ว ฉันก็ได้เข้าใจแล้วว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของคนเรานั้น ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่วาสนา แต่มันคือความพยายามต่างหากล่ะ ที่สำคัญที่สุด ดูอย่างเต่าตัวนั้นสิ มันยังพยายามเลย ทั้งที่มันก็วิ่งไม่ได้ พูดคุยก็ไม่ได้ ขอร้องใครก็ไม่ได้ มันทำได้แค่เดินช้าๆ และใช้ความพยายามของมัน จนถึงบ้านซึ่งเป็นเป้าหมายของมันได้ แล้วคนเราล่ะ ทำไมจะใช้ความพยายามบ้างไม่ได้ ฉันหวังว่าหนังเรื่องนี้ จะทำให้ใครหลายคนเปลี่ยนความคิดสมัยในการใช้ชีวิตได้ไม่มากก็น้อย แค่นี้นะ บาย